ก็เห็นบอกไม่ไกล
ตือไม่ถูกนะฮะ8
คิดเลย
ไม่ไกลไม่ไกล
ใครวะ
7
ใครอ่ะ
เอ้ย
เฮียแล้วกูไม่รู้จักชื่อคน
ใครไอ้แบ๊ก
สุดขาวเหมือนกันสุดขาวเหมือนกัน
300,000เลย
สุดขาวเหมือนกันผู้หญิงในสภามึงไล่ไปเลย
4
ไม่รู้จัก
คาร่า
4 ครึ่ง
เอ้ยหรือเปล่าเนี่ยพวกมึงไอ้คนนั้น
3
อ่ะ
เอ้ย
3 ครึ่ง
ใคร
ไอ้แบ๊ก
ในสภาในสภา
2
ในสภา
ดาดิดาดิดาดิ
ไม่ใช่
กูรู้จักไม่กี่ชื่อ
ยากิยังโพสติดเทรนว่าชื่อโสดอยู่เลยไอชิบหาย
ตอบดาดิงั้นคุณโดนปรับคนละ300,000นะ
ใส่บินเลย
จ่ายมาจ่ายมาใส่บิลเลยใส่บิลเลยใส่บิลเลย
ไอ้แบ๊ก อย่าครับอย่า เขามาคุยอะไรกับสภา ตรงนี้มันที่เบิกรถไม่ใช่เหรอถอยไป
ไม่รู้ว่าไม่มียศไงเบิกก็ได้
ไม่ไปด้วยเหรอ
มีจุดจบอะเพราะว่าตัวกฎใหม่เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆการไฟหรือการอะไรต่างๆของ
มันแล้วแต่ที
ว่าไงหนุ่ม
สวัสดีครับทำอะไรกันนะว่างหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ มีอะไรเอ่ย
เปล่าครับผมแค่ว่างมากๆเลยหาอะไรทำ
อ๋อ
เนี่ยป้าพี่คนเนี้ยเขา เจเนซิสเนี่ยคนเนี้ยเพื่อนเพื่อน
เอาหินให้เมลอนเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ นี่พี่ก็อันนี้เขาเดี๋ยวเขาก็คิดหลอกกลัวแล้ว
ว่างใช่ไหม
ได้ข่าวว่าว่าง
ไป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 ผมมีคำถามมาถามมีรางวัลมาแจกด้วย
เอามาถามเอ้ยมาเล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 ยพี่บ่าวชื่ออะไรนี่พี่บ่าวชื่ออะไร
ชื่ออานนท์ครับ
ธีรานนท์
อานนท์ครับ
อานนท์อานนท์เอาอานนท์มีคำถามมาถามเอาพวกเรา
เขาเป็นเพื่อนน้องเลิฟป้าเลยนะไอ้เค
เตรียมเลยนะ เตรียมหาตัวโยกเลยนะคนนี้
วันนั้นน่ะ
ไม่
เตรียม
อันนี้เป็นคำถามโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโทษโทษ
นี่ไงเอาไปเลยหนึ่งห้า
เอาไปเลย
โยกไปแล้วหนึ่งยังไม่หาเลย
หนึ่งโยกหนึ่งโยก
เอาอานนท์มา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 
เป็นคำถามรอบตัวพอดีว่าผมว่างมากก็เลยไปหาแบบ
ถามซีเรียส
ไปหาดูคำถามรอบตัวของประเทศนี้มาเราอยู่ประเทศนี้กันมานานหรือยังฮะ
โอ้7 ปีค่ะ
โอ้7 ปีเลยเหรอ
คนละประเทศครับ
แปดยัง
ดีนะ
ใกล้
ถ้า8 ปีก็ออกไปบ้างก็ได้นะ
เขาไม่ออกอ่ะดิ
เฮ้ยผมว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่านะฮะ
ได้ได้ได้โชคดีตอนนี้เราเปลี่ยนมันเป็นอีกคนแล้วไม่ใช่อัศวินขวัญเอ้ยขวัญมาแล้ว
เอ้ย
มีชื่อมาด้วย
เอาเมืองกรุงก่อนเมืองกรุงก่อน
ทำไมคำถามคือ
คำถามครับ มันขอเกริ่นนำนิดนึงทุกคนเคยไปเลเบลใช่ไหมครับมีใครไม่เคยไปเลเบลไหมฮะ ไม่เคยไปเหรอครับ
คุณไม่เคยไป
ไม่เคย
ไม่ทราบว่าเอาขวานมาจากไหนครับถ้ากัน
โอ้ขวานเจอแถวนี้
เก็บได้จากแถวนี้แหละฮะ
ใช่
ได้เนี่ยบ่อน้ำข้างหน้าเนี่ยเทพารักษ์เอามาให้
ใช่เหรอผมขอไปเก็บบ้างได้ไหมมีให้ผมบ้าง
ได้เลย
ใจเย็นครับใจเย็นนะเดี๋ยวผมไปเก็บเองก็ได้ฮะ
ช้าก่อนอานนท์
ครับ
เอาคำถามมาเลยอานนท์มา
ทุกคนน่าจะเคยไปเลเบลกันอยู่แล้วเนาะแล้วที่เลเบลเนี่ยมันจะพอเวลาเราขับรถไปถึงเราจะมองเห็นบันไดเลเบลใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วพอเราเดินขึ้นบันไดไปจะมีเสาสองเสาอยู่ซ้ายขวาทางเข้า
เสาสองเสา
แต่นั้นไม่ใช่คำถามผมแค่พูดถึงเฉยๆพอเราเดินเข้าไปอีกนิดนึงมันจะมีคำว่าโคตรคูลใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
เออใช่
คำถามครับ
เฮ้ย
ตุ๊กตาแบบิกตรงโคตรคูลมีกี่ตัวครับผม
สองตัวครับ
ผิดครับห้า
สาม
ผิดครับ
ที่ไหนล่ะ
โอ้ยผิดครับ3 2 1
ตัวเดียว
หมดเวลาครับผิดครับ
7ตัว
ไม่มีไม่ใช่เหรอฮะ
ผิดครับอุ้ยเกือบถูก
ห้าตัว
มีทั้งหมด8ตัวซ้ายกับขวา
ตัว
เกือบไปแล้วเชียว
ซ้าย4ตัวขวา4ตัว
ไปแล้วเราตอบอันนี้ไปแล้วเราได้อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวมีเงินรางวัลถ้าตอบถูก
โอเคเอามาใหม่เอาคำถามถัดไปดีกว่าอันนี้ผิดหมดแล้ว
เสียดาย
เสียดายนะเสียดาย
คำถามต่อไปฮะทุกคนมีกุญแจตู้เซฟกันไหมฮะกุญแจตู้เซฟของเลเบลอะ
ครับผม
ไม่มี
สภา <laughs> มีอะไรบ้าง
โอ้โห
แล้วตู้เซฟเนี่ยเคยโอ้จกอีกแล้วเจอแล้วผมขอขยับพื้นที่การยืนหน่อยนะฮะ
มีอาวุธครบ
รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยแบ็คไปยืนข้าง
ไม่มีตู้นะแต่มีอาวุธ ทำไมครับ
เคยไปตู้ของเลเบลกันไหมฮะสภา
อ๋อตู้เลเบลคุณฮะ
อาจจะมีตู้เซฟที่มันจะมี3อันใช่ไหมมีตรงฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวาในเลเบลคำถามครับ ตู้ที่มันวางอยู่อ่ะของตรงกลางอ่ะตู้เซฟที่มันวางอยู่ตรงนั้นมีทั้งหมดกี่ตู้ครับ
3ครับ
ผิดครับ
ตู้เดียว
ผิดครับ
เฮ้ย
4 3 2
4ตู้ครับ
ถูกต้องครับ4ตู้ครับอาตือตอบถูกครับ
ป้าได้รางวัลเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวไอตือได้เอามาล้านหนึ่งล้านหนึ่งเอามาล้านหนึ่ง
แบ็คเอาตังค์ให้เขาเอาเงินรางวัลให้เขาก่อน
เดี๋ยว
ล้านหนึ่งเลยเหรอเป็นล้านเลยเหรอพี่
ไป
เป็นล้านเลยเหรอพี่
แล้วผมว่าโอ้โห
คำตอบแล้วเท่าไหร่วะ
4ตู้ไง4ตู้
ไม่หมายถึงว่ารางวัลอะ
เปล่ากูก็ไม่ได้คิด
เลย
ดี
จะเตรียมทำไมอ่ะถ้ากูบอกมึงว่าเดี๋ยวมึงเป็นคนจ่ายรางวัลแล้วมึงจะมากับกูเหรอ
เราอยู่ตรงนี้
คนเจอเอาหมดนะไอ้แบ็ค
เอาไง
เอาไง
เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่านั่นไม่ใช่แบ็คฮะ
โอ้โหมีเงินพันกว่ากูเก็บอาวุธเลยตีไปก็เปลืองอาวุธกูตีมา
คำถามละพันไหมเอาสนุก
ได้ดีคำถามละพันเมื่อกี้เจตือถือไว้ก่อน1,000ถือไว้ก่อน1,000
ป้ามีจะถามเขาบ้างไหมครับแบบแจกเงินเขาบ้างอะ
เออพี่กู๊ด
เขาดูเงินน้อยอะ
คำถาม
ขวานนี้ damage เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเมลอนถามเลย
รายการเลขาแคม
ไม่เอาเคเคดิเคเคเมลอนถามเลย
โอเค
ผมไม่มีคำถามอะครับ
แบบ
มีก็คิดสิคิด
มาเชอันนี้ฟันกี่ทั้งคนตายอะไรเงี้ย
เฮ้ยสี่ทีครับ
ง่ายเกินง่ายเกิน
กระเป๋า445ครับ
ลองซันดูก่อนครับผมไม่เชื่อ
เฮ้ย
ถ้ากันทีเดียวก็ได้ครับ
อันนี้เป็นมาเชมายาครับมันตีไม่จริงครับ
โอ้โหมาเชมายาด้วย
ไป
ครับ
ล่อนไปคำถามเร็วแฟนล่อนในเคเคมีกี่คน
โอเค
คำถามเสี่ยงตาย
อานนท์กับแบ็คนะคำถามนี้มีมูลค่า 50,000 บาทนะครับ
โอ้โห
เอาละโอ้โหรางวัลใหญ่
คุณรู้จักเมลอนที่เป็นสภาอยู่แล้ว
ครับ
คำถามนะฮะ
ครับ
แฟนปัจจุบันของเมลอนคือใคร
เฮ้ย
ใครวะ
10 วินาทีครับ
ปัจจุบันของเมลอนคือใคร
10
โหตอบยาก
9 8
ของจื้อครับ
7
ของเบ้งเขาชื่ออะไรนะ
5
ไม่รู้ไม่รู้
ถังเช่า
4 3
ทุกคนครับทุกคนในประเทศเลย
2
เค
1
คิดถึงเวลาคิดถึงวิกูลเวลามาหา
ถูกไหมฮะ
น่าเสียดายครับคุณตอบไม่ทันครับไม่เป็นไรครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ประเมินสถานการณ์ไปได้ตอนนี้
เป็นผิดหมดเลยเหรอครับ
ไปนะฮะไม่เป็นไรผิดหมดเลยครับของจื้อของเบ้งใช่ไหมล่อน
คิดถึงก็มา
ไม่มีแฟนครับป้า
ไม่ใช่มีแต่ว่าไม่ใช่ของจื้อของเบ้งใช่เปล่า
ใช่ค่ะไม่ใช่ของ
โอเค
อะไรก็ไม่รู้เขาหา
เอาละฮะ
ถังเช่า
ถามว่ามีกี่คน
คำถามถัดไปนะครับสำหรับอานนท์กับแบล็กนะครับมูลค่า 100,000 บาท
โอ้โหโคตรแพง
ว่าตอบผิด
รวยเลยนะรวยนะรวยนะ
ตอบถูกก็คือซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะ
ไม่ต้องทำ
ถ้าไม่ใช่ขงเบ้งแฟนปัจจุบันคือวันนี้นะฮะวันนี้นะครับ ตีสองสามนาทีของเมลอนนะฮะชื่อว่าอะไรเชิญครับ10 วิครับเชิญครับ
ตีสองสามนาที
2-3 นาทีเอี้ยหน่วยเป็นนาทีเนี่ยยากนะเพราะ
ตั้งแต่กูขับรถมาคือสภาก็ยืนอยู่นี่ตลอดแล้วก็ไม่เห็นเขาประชุมกันอยู่
ไม่จริง
เพราะฉะนั้นคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ได้คุยกับใครยกเว้นแต่จะตอบแชท
ไม่มี
ไอ้แบ็คตอบไปเลยไม่มีครับ
ไม่มีครับเป็นคำตอบสุดท้าย
4 3
ครับไม่มีครับไม่มี
ตอบว่าไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเป็นไงบ้างครับคำตอบนี้
และคำตอบนี้คือ
ถูกไปเลยแต่ให้ 20,000
เป็นคำตอบที่
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าไงเนาะ
เขาทายชื่อแฟนปัจจุบันของเมลอนอยู่
เขาบอกว่าชื่อไม่มีเหรอครับ
ปัจจุบันตอนนี้
ไม่มี
ตั้งแต่นับแต่เที่ยงคืนถึงตอนนี้
ครับตั้งแต่ตอนนี้ไม่มี
เฮ้ย
ตอนนี้โสด
เฮ้ยคำว่าโสดไม่มีในพจนานุกรมเมลอน
ไอพี่เมลอนพี่เมลอนก็แค่พูดความจริงไปแค่นั้นเอง
ถือว่าหมดเวลานะครับ หมดเวลานะครับ
ครับ
หรือต้องไล่ชื่อ
หมดเวลาการเฉลย หมดเวลาการเฉลย
หมดเวลาเฉลยอ่ะ
หมดเวลานะครับ เอาละฮะ มันนานเกินไปนะครับเอาละครับ
เพิ่ม คำถามใหม่150,000ทีนี้ว่า
คำถามใหม่นะครับ เป็นคำถามมูลค่า 150,000 บาทนะครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆกูอยากเล่นอีกแล้ว
คนปัจจุบันของเมลอนคือใครครับ
แฟนปัจจุบันเอานะฮะอันนี้น้องอานนท์กับน้องแบล็กนะฮะ ต้องฟังให้ดีนะฮะ
ครับ
เรานั่งดีกว่านั่งดีกว่าเพราะว่าเรานั่งดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ซีเรียสนะฮะ
ครับ
แฟนปัจจุบันนี่มูลค่า150,000นะฮะแฟนปัจจุบันของอาตือคือใครครับ เชิญครับไปเลยครับ10 วิครับ
ปัจจุบันเหรอหนูดูชื่อก่อนนะ
เจ
9
มีนะมีนะไม่ได้เรียกแค่แฟนด้วย
7
มีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม
6
เป็นอาชีพเป็นอาชีพ
5
เป็นอาชีพเป็นปัจจุบันเป็นอาชีพ
ไม่ห่างไกลไม่ห่างไกล
3
นะสภา
พี่กู๊ด
2
ตำรวจทนายเฮ้ยรู้แล้ว
ปัจจุบันของอาตือ
หมดเวลานะครับหมดเวลานะครับแหมถือว่าอานนท์กับแบล็คพลาดข้อ3ไปนะครับ
ให้เฉลยไหมป้าให้เฉลยไหม
ไม่เฉลย
เฉลยยังไม่ต้องเฉลยไม่ต้องเฉลยครับ
โอเค
เผื่อมันจะเป็นคำถามข้อต่อไป
โอเคฮะ
แทนตอนนี้เปลี่ยนคนกดดันแทน
เอานะฮะและอันนี้พี่จะให้โอกาสกับน้องๆสองคนแล้วกันที่เป็นคนที่น่ารักนะครับ ที่มาทำกิจกรรมกับเราวันนี้
ครับ
ถึงดึงดึงดึง
เฮ้ย
เอาละฮะคำถามนี้มูลค่า
วิกเก็ตลิงก์
300,000นะครับ
โอ้โหข้ามไปเลยคูณ2
คุณมีเวลา10 วินาทีนะครับในการที่จะตอบชื่อนี้ออกมาให้ถูกต้องให้ได้นะครับ
ครับ
10 วิเท่านั้นนะฮะ
300,000นะฮะ
300,000ครับ
ครับผม
แฟนคนปัจจุบันของน้องจ่องกระปิ๋มนะฮะที่ยืนข้างหลังนะฮะ
อุ้ยง่าย
มีจริงนะฮะมีตัวตนอยู่จริงฮะมีตัวตนอยู่จริงนะครับแฟนเขามีจริงนะฮะหวานชื่นทุกวันนะครับเอานะฮะมีชื่อว่าอะไรเชิญครับ300,000นะครับเชิญครับ
แจ็คพอต10 วิค่ะไป
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ไกลอันนี้ก็ไม่ไกล
แฟนปัจจุบัน
ไม่มี
อาตือครับ
โอ้ย
เห็นบอกไม่ไกล
อาตือไม่ถูกนะฮะ8
คิดเลย
ไม่ไกลไม่ไกล
ใครวะ
7
ใครอ่ะ
เอ้ย
เฮียแล้วกูไม่รู้จักชื่อคน
ใครไอ้แบ๊ก
สูตรขาวเหมือนกันสูตรขาวเหมือนกัน
300,000เลย
สุดท้ายกันผู้หญิงในสภามึงไล่ไปเลย
4
ไม่รู้จัก
4 ครึ่ง
เฮ้ยหรือเปล่าเนี่ยพวกมึงไอ้คนนั้น
3
เฮ้ย
3 ครึ่ง
ใคร
ไอ้แบ๊ก
ในสภาในสภา
2
ดาดิดาดิดาดิ
ไม่ใช่
กูรู้จักไม่กี่ชื่อ
ยากิยังโพสติดเทรนว่าชื่อโสดอยู่เลยไอ้ชิบหาย
ตอบดาดิงั้นคุณโดนปรับคนละ300,000นะครับ
ใส่บินเลย
จ่ายมาจ่ายมาใส่บิลเลยใส่บิลเลยใส่บิลเลย
ไอ้แบ๊ก อย่าครับ
คือสรุปแล้วคือเรากันโชคครับเขาเอง
สรุปใครอ่ะผมไม่รู้เลยอ่ะ คาร่าเอ้ยผมตอบ
โอ้ไม่มีใครถูกนะครับ
ไปแล้ว
อันนี้ต้องเฉลยหน่อยครับ
ไม่มีครับผมคำเฉลยก็คือไม่มี
ไม่จริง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 ไอ้จ่อง
ตอบผิดเนี่ยพี่จ่องตอบผิด
ไอ้ทิศ
โอ้ยนี่มันลามมาถึงพี่กู๊ดเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
ล้วงลับล้วงลับจับสภา
รับจับสภา
แล้วหนูจะบอกให้เลยนะว่าเจเนซิสเป็นตัวโดนของป้าตลอดตั้งแต่ไอเคนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
ฝรั่ง
ผมมีตัวจุดคำถามสุดท้ายนะครับ แก้ตัวให้นะครับ ให้อานนท์กับแบล็กนะครับ
เฮ้ย
คำถาม
ตอบให้เต็มที่นะครับ อันนี้ตั้งใจหน่อยนะครับ
โอ้ยครับผม
ล่าสุดที่พี่เมลอนเอาของไปให้คือใคร
อยากจะ bet เท่าไหร่ดีครับ
โอ้โห
โอ้ผมสนับสนุนให้คำถามนี้อีก50,000ครับ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
งั้นคำถามนี้มีมูลค่า 350,000นะครับ
โห
อานนท์
ว่าพี่จ่องได้ใจหมดอะ
แบล็ค
ถามต้องดีหน่อยละว่า
คำถามนะครับ
เฮ้ยถึมดึมดึมดึม
ถึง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 
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ชื่อว่ากู๊ดนะครับ ปัจจุบันมีเมียกี่คน
เฮ้ยดีข้อนี้
โอ้โห
ตอบให้ดีนะฮะ10วิครับ ไปแล้วครับ10
ไม่มีครับ
9
ไม่มีผิดค่ะ
1คนครับ
7
2คนครับ
2 2
5
5คนครับ
4
โอ้ยเวลานับถอยหลังอยู่ครับผม
3
3คนครับ
2
3ผิด
10คนครับ
1และหมดเวลาครับ คุณโดนปรับคนละ 350,000นะครับ
650,000นะ
แสนแล้วนะ350,000
ไอ้แบ็ค650,000นะ
เรียบร้อยครับ
โดนบิน
ไอตือใส่บินเลย
ไปแบ่งบินกันคนละครึ่ง
ใส่เพื่อนผมใส่เพื่อนผมไป2บินเลยครับเจ๊ตือครับ
เนสิตใช่ไหมคนละ650,000เนาะรวมเป็นหรือว่ารวมเป็น1.3 ล้านเลยคนเดียว
จริงจริง
700,000รวมจน700,000 700,000คนเดียวพอ
อ๋อ
ปรับที่แก๊งปรับที่แก๊ง
ป้าเฉลยไหมเฉลยไหม
บินขนาดนั้นกูไม่บินเลยเหรอวะ
เฉลยไหมป้ามี
ปัจจุบันนะครับ ผมมีเมีย6คนครับ
โอ้โห
ตอบเฉียดไปไงตอบ5
ตอบไปเมื่อกี้ตอบ4แล้วแวะไงแล้วแวะเมื่อกี้เกือบถูกแล้ว
แวะไป10ไงเรา
ไอ้แบ็คมึงไปช่วยกูตอบสักคำเลย
ถ้าเราจะใส่บินปรับเราต้องใส่ที่พี่เมลอนหรือเปล่า
ใส่ที่ใส่ที่พี่จ่องอ่ะพี่จ่องโกหกคำตอบ
ถูก
คำตอบ
มี
เราเป็นแฟนกับคาร่าก็บอกไป
ไม่มี
นะใช่เหรอเป็นแฟนกับคาร่าเหรอ
มีค่าน้ำมันที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณครับ
มันกลับแล้วก็รับถังแก๊สข้างหน้าได้เลยนะครับแก๊สมอบให้เป็นของ
มีข้าวกองไหมฮะ
น้ำมันร่วมรายการมีข้าวกองครับคนละจานครับไปครับ
ใช่ข้าวเปล่านะพวกกลับไปหาเอา
อ๋อมีแล้วเราข้าวกองเขาหน่อย
เดี๋ยว
พี่จ่องมีไหมครับ
พี่จ่องมีข้าวกองพี่จ่องมีข้าวกอง
หยิบแล้วแหละ
7
เราข้าว
6คน
ขอบคุณนะฮะ
เขามีแฟน6คนผมไม่รู้
มากเลยนะฮะ
ป้าแต่ว่ามีข่าวร้ายนิดหน่อยที่ป้ายังไม่รู้นะป้าหายไปนานไอเคมันตายแล้วป้า
ใคร
เคน้อง love ป้าที่มันเรียกป้าว่าพี่ love อ่ะเนี่ยที่ทะเลาะกันอยู่ตรงเนี้ยเป็นพักเลยที่เล่นมุกกันอยู่อ่ะ
เค
มันตายแล้วนะ
เคที่สภาฝึกหัดเหรอ
เคกับปักเป้าอ่ะไม่ใช่ครับแก๊งเจเนซิสแน่ๆสูสีน้ำเงินไงที่คุยกับป้า
ทำไมอ่ะ
มันตายแล้วมันตายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวป้าจะ
จริงๆ
ขอไปเจอมันที่ multiverse อื่นดีกว่ามันอาจจะอยู่
เขาอยู่หลุมอ่ะต้องไปดูที่หลุม
ใช่ใช่
ท่านพาพี่กู๊ดไปดูหลุมปะล่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นถามพี่อานนท์ได้ครับเขาเพิ่งไปจัดงานศพมา
ข้าวคนละกล่องน้ำคนละแก้วนะครับ
ขอบคุณครับ
มันเกิดมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่ขึ้นครับพี่กู๊ด
ตายพร้อมกันเลยสองคนนั้นที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะ
อานนท์กับแบ็คเราไปเยี่ยมไอเคไหมล่ะที่หลุม
ไปไหมไปไหมเนี่ยคิดถึงเพื่อนนะฮะเนี่ยคิดถึงเพื่อนหงอยหงอยอะไรตอนนี้
หงอยเนี่ยพูดถึงเพื่อนแล้วหงอย
พูดถึงไม่ได้เลย
ถ้าไปเห็นหลุมศพมันต้องไปเห็นหลุมศพแบบต้อง
ตายตัวแทนเหรอ
อยาก
สายเลือด
คอซะหน่อย
มันต้องน้ำตาไหลเป็นสายเลือดอ่ะเอาจริง
ครับ ครับ
ผมขอนอกเรื่องนิดนึงฮะท่านี้กดยังไงครับผมอยากไม่ใช่มั้ง
ไหนเอาไว้ใช้กับแฟนนะดิเวลา
ให้แฟนจุ๊บใช่ไหมให้แฟนจุ๊บใช่ไหม
ไม่ใช่
สับคอไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมั่นไส้มานานแล้วทรงผมเนี่ย
พี่จบ
ท่านี้เอาไว้ขอจุ๊บมั่วหรือเปล่า
ขอจุ๊บมั่วเหรอวะ
พี่แบ๊กลองทำให้ดูได้ไหมครับพี่อานนท์ทำแบบนี้แล้วพี่แบ๊กต้องทำยังไง เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ได้ไหมพี่
กูไม่เคยทำเลยทำไงวะท่าไหนวะ
ใช่พี่แบ๊กก็เป็นคนจุ๊บไงถ้าพี่อานนท์อ้อนไง เอาเลย
ไอ้เหี้ย
ป้าดู
มีคนบอกว่าเคตายแล้วก็ใช้คำว่า KY ชนได้แล้ว
มันจะลื่นนะฮะมันจะลื่นเกินไปไหม
อ่ะไปพี่แบ๊ก
เศร้าเลยกูหายเศร้าเจอ
ทำอะไร
KY ไป
ทำอะไร
เขาจะจุ๊บกันไงก็พี่อานนท์ก็อ้อนดิอ้อนพี่แบ๊กแล้วพี่แบ๊กก็จุ๊บหน้าผากไง
จุ๊บหน้าผากเหรอ
ผมอยากได้ท่านี้ไว้ใช้
หอมหัว
อย่ามาหายใจแรงใส่หัว
Fell asleep ครับ
รูปหัวเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่รู้เลยหัวเลย
ดีกว่า ขนลุกอ่ะ
เฮ้ยขนลุกเนี่ยเราคิดจริงดิถ้าไม่คิดไม่ขนลุกหรอก
จริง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 
ฟูเลยฮะ
ไอ้แบ็ค
ฟูเลยฮะฟูเลย
อะไรฟูครับ
พวกมึงบ้ากามเหมือนกันนะ
ผมฟูเลยครับตอนนี้
ตกลงมากดยังไงครับสอนผมหน่อย
ฮะไอ้ท่าเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่ครับ
มัน fail asleep อะครับ มันอ่านว่า
asleep fail asleep
อะไร S A S S เหรอครับ
F F A L L A S L
คลายลิ้น
E P
fail asleep
ยาว
จบ
ตายแล้วจกอีกแล้วขออนุญาตเดินลบนิดนึง
Asleep asleep มันอยู่ท่าเท่าไหร่เนี่ย
หาละ
โอ้ท่าไกลอยู่ตัว F ฮะเอาตัว F ก่อน
ไม่เห็นติดเลย
อานนท์กับแบ็คถ้าว่างๆไม่มีอะไรไม่มีแบบขี้เกียจหารายได้ก็แวะมาตรงบันไดนี้นะเดี๋ยวพี่จะมารอถามคำถาม
ได้ครับได้
ได้เลย
เจ๊ ได้เงินแล้วได้ข้าวด้วย
ได้น้ำด้วยครับ
แต่ไม่ได้แผลอะป้าว่าไงไม่ได้แผลกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนก็เคยมีแผลอยู่แล้ว
อุ้ยวันนี้ใจดีจัง
อย่างร่อนก็มี